สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวนะครับจาก ATFX ครับ วันนี้นะครับข่าวในตารางผ่านมาแล้วในช่วงตอน แปดโมงครึ่งนะครับนะ Monetary Policy Statement นะครับของธนาคารกลาง ของออสเตรเลียนะครับ แล้วเดี๋ยวมีตอนเที่ยง สี่สิบห้า นะครับ เป็นอัตราการว่างงานของสวิสฟรังก์นะครับ บ่ายโมงลงมานะครับ เป็นข่าวที่ไม่ค่อยมีผลกับตลาดนะครับ อย่างเช่น พวก ข่าวราคาบ้านนะครับจาก จากการสำรวจของบริษัท Halifax นะครับ อัตราการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของฝรั่งเศสนะครับ เงินสำรองระหว่างประเทศทั้งหมดของฝรั่งเศสนะครับดัชนีผู้จัดการฝ่ายซื้อนะครับ ภาคการก่อสร้างของ ทาง อังกฤษนะหรือว่า ยู เค นะครับ ทีนี้ครับข่าวที่เราจำเป็นที่ต้องมาสนใจจริงๆ แล้วส่งผลกับตลาดครับคือข่าวสีแดงนะครับ ตอนช่วง ทุ่มครึ่งนะครับ จะเป็นของฝั่งแคนาดา แล้วก็ฝั่งอเมริกานั่นเองนะครับ มีอัตราการจ้างงานนะครับ อัตราการว่างงานนะครับ ของแคนาดา ซึ่ง คาดการณ์ออกมาว่าจะน้อยกว่าเดิมนะ น้อยกว่าครั้งก่อนหน้านะครับ อัตราการจ้างงานน้อยลงนะครับ อัตราการว่างงานก็ลดลงเหมือนกันนะครับ ส่วนส่วนทางฝั่งของอเมริกาเนี่ยก็จะมี สามข่าวใหญ่นะครับ ก็คือรายได้ต่อชั่วโมงนะครับนะเทียบรายเดือนนะครับ คาดว่าคาดว่าน่าจะเท่าเดิมนะครับอัตราการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับ คาดว่าน่าจะน้อยลงนะครับ เดือนที่แล้วนะอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น รายนะครับ เดือนนี้คาดว่าอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น รายนะครับ แล้วก็อัตราการว่างงานนะครับ คาดการณ์ว่าจะลดลงเหมือนกันนะ จาก สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทางนี้นะครับ ใครที่ถือ position อยู่นะ ที่เกี่ยวข้องกับแคนาดา แล้วก็เกี่ยวข้องกับ ยู เอส ดอลลาร์นะครับนะให้แนะนำว่าให้ระวังตัวให้ดีนะครับ ส่วนข่าวอื่นๆนะ เดี๋ยวขอให้คุณปื้มนะครับ มาเล่าให้ฟังนะครับ
ครับผมก็ขอบคุณคุณหนุ่มมากนะครับนะวันนี้ผมเตรียมมาให้สามข่าวใหญ่ๆเลยนะครับเริ่มต้นที่ อ่า บี โอ อี ก่อนซึ่งเป็นธนาคารกลางของอังกฤษนะครับเมื่อวานเนี่ยมีการตัดสินใจนะครับที่จะปรับขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับซึ่งสูงสุดนะในรอบ สิบสาม ปีเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับปรากฏว่าทำไมครับเดี๋ยวผมจะเปิดกราฟให้ดูนะครับนี่ จี บี พี นะครับอ่อนค่าลงปกติบางคนอาจจะงงเฮ้ยทำไม ในเมื่อธนาคารกลางประกาศขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยทำไม อ่า จี บี พี นะครับถึงไม่แข็งค่าขึ้นนะครับผลมันเป็นอย่างนี้ครับมันปรากฏว่าเมื่อมีการอ่าแถลงว่าจะประกาศขึ้นดอกเบี้ยแล้วเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับธนาคารกลางอังกฤษเนี่ยได้มีการออกมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีโอกาสที่สหราชอาณาจักรนะครับจะต้องเผชิญกับเงินเฟ้อนะถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ในสิ้นปีนี้เลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยระดับเงินเฟ้อของอังกฤษเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาซึ่ง มากกว่าที่คาดการณ์เนี่ยถึง สาม เท่านะครับ แล้วก็สูงสุดในรอบ สามสิบ ปีด้วยนะครับนะแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ ตอนนี้ บี โอ อี เขามองว่าอาจจะสามารถหลีกเลี่ยงภาวะถดถอยทางเศรษฐกิจไปได้นะครับ แต่ว่า จี ดี พี ของอังกฤษเนี่ยแน่นอนว่าในไตรมาสสุดท้ายของปีนี้เนี่ยอาจจะ ลดลงเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะอะไร เพราะว่า มีปัจจัยหลักมาจากสถานการณ์สงครามนะครับ ที่มันยังไม่นิ่งรวมทั้งสภาวะสภาวะเงินเฟ้อแล้วก็สิ่งของต่างๆที่มันแพงขึ้นไปด้วยนั่นเองนะครับนะนี่ก็เป็นปัจจัยนะที่ส่งผลให้เอ๊ะคนอาจจะงงว่าทำไมนะครับเมื่อวานเนี่ย ปรับขึ้นดอกเบี้ยแต่ดอกอ่าแต่สกุลเงินปอนด์เนี่ยถึงอ่อนค่าลงนะครับผมวันนี้ใครเทรดปอนด์ก็ดูดีๆนะครับนะต่อมานะครับเรามาดูราคาน้ำมันกันบ้างนะครับ ราคาน้ำมันเมื่อวานนะครับนะมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากอะไรนะครับเนื่องจากเมื่อวานเนี่ยมีการประชุม โอเปก Plus กันนะครับแต่นะครับการประชุมเนี่ยประชุมได้แค่สิบห้านาทีเท่านั้นเองนะครับแถมยังมีมติคงกำลังการผลิต นะครับน้ำมันดิบในเดือนมิถุนายนไว้ที่ สี่แสนสามหมื่นสองพัน บาร์เรลต่อวันด้วยนะครับก็คือผลิตเท่าเดิมเลยถึงแม้ว่าหลายๆชาติเนี่ยจะเรียกร้องให้ โอเปก เนี่ยผลิตให้มันมากขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าผลิตมากขึ้นเนี่ยมันจะมีปริมาณน้ำมันในตลาดมากขึ้นทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยมันลดลงนะครับแต่ โอเปก ก็ ยังยืนยันนะว่าจะผลิตเท่าเดิมนะครับอีกอีกทั้งนะฮะ โอเปก พลัส บอกว่าถ้า ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยนะครับอ่า เข้าข้างหรือว่าปฏิบัติตามข้อเรียกร้องของหลายๆประเทศมากเกินไปนะครับมันอาจจะส่งผลให้เขาเนี่ยมีปัญหากับรัสเซียได้เพราะรัสเซียก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของ โอเปก Plus เหมือนกันนะครับแถมยังกล่าวอีกว่าไอ้การเกิดสงครามและน้ำมันขึ้นเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ความผิดของเขาทำไมเขาจะต้องออกมารับผิดชอบอะไรขนาดนี้ด้วยนะครับนะก็คาดว่านะครับตอนนี้ราคาน้ำมันก็น่าจะขึ้นต่อได้อีกนะจากผลการประชุม โอเปก โอเปก นะครับแล้วก็มีในเรื่องของการประกาศคว่ำบาตรการนำเข้าพลังงานธรรมชาติของยุโรปด้วยนะครับที่ทำต่อรัสเซียนะซึ่งถ้ามาตรการเนี่ยมันออกมาแบบชัดเจนนะครับแบบพร้อมที่จะแบนมีมาตรการเต็มที่แล้วเนี่ยคาดว่าราคาน้ำมันอาจจะปรับตัวสูงขึ้นได้อีกในระดับหนึ่งนะครับต่อมาครับข่าวสุดท้าย นะครับเราจะเห็นได้ว่าเมื่อวานนี้นะครับอ่าเมื่อสองวันก่อนนะครับอ่าตลาดหุ้น Wallstreet เนี่ยรวมทั้งราคาทองคำเนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น นะครับสาเหตุมาจากอะไรครับสาเหตุมาจากเฟดเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยเพียง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตามคาดการเลยแถมยังบอกว่ายังไม่ได้พิจารณาเลยว่าจะขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะตามที่หลายๆคนกังวลนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับนะเมื่อวานเนี่ยมันมีการประกาศตัวเลขเกี่ยวกับตลาดแรงงานออกมานะครับปรากฏว่าตัวเลขเนี่ยมันออกมาไม่ดีนะครับมันก็เลยส่งผลให้นักลงทุนเนี่ยเขา เรียกว่าไม่มีความเชื่อถือว่าเฟดจะสามารถแก้ปัญหาสภาวะเศรษฐกิจ จากการขึ้นดอกเบี้ยแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับก็มีทั้งนักลงทุนอ่านักวิเคราะห์อะไรเงี้ยนะครับที่เขาวิเคราะห์กันว่าไม่แน่นะในอนาคตเฟดอาจจะกลับมาพิจารณานโยบายการขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นหลายๆครั้งก็ได้นะครับมันก็เลยเป็นปัจจัยที่กดดันให้อ่าราคาของตลาดหุ้น Wallstreet นะครับปรับตัวลดลงอย่างหนักเมื่อวานเรียกได้ว่าขึ้นไปเท่าไหร่นะครับก็ลงกลับมาเลยที่เดิมนะครับนะนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับขึ้นไปเท่าไหร่ก็คือลงกลับมาที่เดิมอันนี้คือวันที่เขาประกาศดอกเบี้ยนะครับเห็นไหมมันขึ้นไปนะครับแล้วเมื่อวานกลับลงมาทำโลใหม่ด้วยซ้ำนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับคือราคาทองคำครับนะก็เมื่อวานก็มีการปรับตัวเทลงมานะครับนะปรับตัวเทลงมาก็อย่างไรก็ตามนะครับอีกปัจจัยหนึ่งเช่นกันนะครับอันนี้จะเป็นปัจจัยในเรื่องของอ่าผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุสิบปีนะครับที่ทำนิวไฮอีกครั้งหนึ่งนะฮะเมื่อวานสูงสุดที่ระดับ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับนะวันนี้ก็อย่างที่คุณหนุ่มบอกไปนะครับจะมีข่าว Non-farm แล้วก็อัตราการว่างงานนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่เทรดตัวไหนอยู่นะครับก็อาจจะต้อง money management ดีๆนะครับเพราะว่าราคาอาจจะมีความผันผวนได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรขอบคุณครับผม